การที่ทาสจะรับน้องแมวมาเลี้ยงสักหนึ่งตัว ไม่ได้มีแค่อาหารนะ ที่น้องเหมียวต้องการ ยังมีวัคซีนป้องกันโรคต่างๆอีกด้วย แต่เอ๊ะ มีวัคซีนอะไรบ้างนะที่น้องต้องฉีด และฉีดตอนไหนบ้าง มาดูกันเลย หก สัปดาห์แรกคุณหมอจะแนะนำให้ถ่ายพยาธิและตรวจสุขภาพก่อนนะ อายุตอนนี้ยังไม่ถึงกำหนดฉีดวัคซีน เพราะยังมีภูมิคุ้มกันที่ได้จากนมแม่อยู่ เราจึงฉีดวัคซีนเข็มแรกตอนอายุ แปด สัปดาห์ เป็นวัคซีนรวม หนึ่ง เข็ม ในวัคซีนรวมประกอบด้วย หนึ่ง วัคซีนป้องกันไข้หัด สอง โรคระบบทางเดินหายใจ สาม ช่องปากและลิ้นอักเสบ ต่อไปสัปดาห์ที่ สิบสอง เป็นวัคซีนรวมเข็มที่ สอง และป้องกันพิษสุนัขบ้าเข็มหนึ่ง ไม่ต้องงงนะ แมวก็เป็นพิษสุนัขบ้าได้ สัปดาห์ที่ สิบหก ก็จะเป็นวัคซีนรวมเข็มที่ สาม และวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าเข็มที่ สอง สุดท้ายก็แค่พาเจ้านายมารับวัคซีนเป็นประจำปีละครั้งก็พอแล้ว ช่วงตอนน้องยังเด็กจะรับวัคซีนถี่มาก หากแยกฉีดเป็นรายเข็ม ค่าใช้จ่ายอาจสูงได้ ทางโรงพยาบาลสัตว์ Talingchan จึงมีการจัดโปรแกรมฉีดวัคซีนไว้นะ ถูกกว่ามาก ยังไงลองแอบไปถามแอดมินเขาดูนะ ขายของเสร็จแล้ว ไปละ